สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนสุดท้าย ของซีรีส์วิเคราะห์เส้นทาง จากยอดเขาสู่หุบเหวของพรรคเพื่อไทย ตอนนี้เราจะไม่เล่าเหตุการณ์ใหม่แล้ว แต่จะรวบทุกชิ้นส่วนที่คุณได้ฟังมาตลอด มาประมวลเป็นภาพใหญ่ วิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาว่า อะไรพาพรรคเพื่อไทยมาถึงจุดนี้ และอนาคตหลังจากนี้มีทางไหนให้เดินต่อ พร้อมแล้วไปเข้าสู่การวิเคราะห์ครั้งสุดท้ายของซีรีส์นี้ด้วยกัน การวิเคราะห์พรรคเพื่อไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร หากมองภาพรวมจากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน เส้นทางความอ่อนแอของพรรคเพื่อไทย ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ฟ้าผ่าครั้งเดียว แต่เกิดจากชุดการตัดสินใจผิดพลาดที่สั่งสมต่อเนื่องยาวนาน 1. การอ่านสังคมผิด พรรคเพื่อไทยเชื่ออย่างมั่นคงว่า นโยบายประชานิยมและแบรนด์ทักษิณจะขายได้เสมอ แต่สังคมไทยค่อยๆ เปลี่ยนผ่าน คนรุ่นใหม่ไม่ได้ต้องการแค่เงินเยียวยา หรือโครงการช่วยเหลือรายระยะ พวกเขาต้องการการปฏิรูประบบ การกระจายอำนาจ ความเป็นธรรมและเสรีภาพทางการเมือง การที่พรรคไม่อ่านสัญญานี้ออกอย่างท่วงทีทำให้แพ้พรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งปี 2566 2. การเลือกอำนาจเหนือหลักการ การฉีก MOU และจับมือข้ามขั้วคือจุดหักเหสำคัญ พรรคเพื่อไทยประกาศทางอ้อมว่า พร้อมทิ้งพันธมิตรประชาธิปไตย เพื่อแลกกับอำนาจรัฐ การตัดสินใจนี้อาจให้ผลในระยะสั้นทำให้ได้จัดตั้งรัฐบาล แต่ในระยะยาว มันทำลายความชอบธรรม และความเชื่อมั่นของประชาชนอย่างลึกซึ้ง 3. การพึ่งพาตระกูลชินวัตรมากเกินไป ตัวตนของพรรคถูกสร้างบนชื่อทักษิณและตระกูลชินวัตรเป็นหลัก เมื่อเศรษฐาและแพทองธารถูกปลดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีติดกัน มันไม่ใช่แค่ความล้มเหลวของบุคคล แต่มันสะท้อนความเปราะบางของระบบที่ผูกอยู่กับชื่อสกุลเดียว 4. การขาดผู้นำที่แข็งแกร่งจริง ทั้งเศรษฐาและแพทองธาร ไม่ใช่นักการเมืองที่เติบโตมาจากสนามจริง พวกเขาถูกผลักขึ้นมาเพราะชื่อสกุลและเครือข่าย ไม่ใช่เพราะพิสูจน์ตัวเอง ในฐานะผู้นำทางการเมือง การส่งผู้นำที่เปราะบางเข้าไปบริหารประเทศ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจและการเมือง เป็นการเดิมพันที่ผิดอย่างยิ่ง 5. การเผชิญหน้ากับระบบตุลาการที่เข้มงวดแต่ไม่ระวังพอ ศาลรัฐธรรมนูญมีบทบาทชัดเจนในเกมอำนาจทางการเมือง การปลดเศรษฐาและแพทองธาร ย้ำว่าพรรคต้องเจอกับสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร แต่คำถามสำคัญคือ เหตุใดพรรคถึงไม่ระมัดระวังมากพอ ในการแต่งตั้งบุคคล หรือดำเนินการต่างๆ ให้รัดกุมที่สุด ทั้งที่รู้ว่ากำลังเล่นเกมบนสนามที่เสียเปรียบ จากเรื่องราวทั้งหมด เราได้ประมวลภาพรวม จุดแข็งและจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยดังนี้ จุดแข็งของพรรคคือ พรรคเพื่อไทยยังรักษาฐานเสียงดั้งเดิมในภาคเหนือและอีสานได้ แม้จำนวนจะลดลง แต่ยังถือเป็นฐานที่มั่นสำคัญของโครงสร้างการเมืองไทย 2. นโยบายประชานิยมที่จับต้องได้ ยังเป็นจุดแข็งที่พรรคทำได้ดีมาโดยตลอด 3. ประสบการณ์บริหารประเทศยาวนาน และเครือข่ายการเมืองที่กว้างขวางทำให้พรรคมีบุคลากรพร้อมใช้งานจำนวนมาก จุดอ่อนที่เป็นปัญหาสะสมคือ 1. การถอนตัวจาก MOU และแยกทางพันธมิตรประชาธิปไตยทำลายความไว้วางใจของฐานเสียงอย่างรุนแรง 2. การส่งผู้นำที่ยังไม่พร้อมทำให้พรรคดูเหมือนขาดการเตรียมการเชิงยุทธศาสตร์ 3. พรรคไม่สามารถก้าวให้ทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ต้องการการปฏิรูปโครงสร้างอย่างแท้จริง 4. การผูกแบรนด์กับตระกูลชินวัตรมากเกินไปทำให้การผลักดันผู้นำรุ่นใหม่ที่เป็นอิสระเป็นไปได้ยาก 5. การคิดการเมืองแบบระยะสั้น มากกว่าระยะยาว ส่งผลให้เสถียรภาพของพรรคถูกสั่นคลอน อนาคตของพรรคเพื่อไทยจะเดินไปทางไหน อนาคตยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่พอจะเห็นได้ 3 เส้นทางหลัก สถานการณ์ที่ 1 ฝืนตัวกลับมาได้ หากพรรคยอมรับบทเรียน สร้างผู้นำรุ่นใหม่ ปรับตัวตามสังคม และลดการผูกขาดของตระกูลเดิม สถานการณ์ที่ 2 ขดตัวเป็นพรรคขนาดกลาง รักษาฐานบางส่วนไว้ได้ แต่ไม่สามารถกลับไปอยู่แถวหน้าได้อีก สถานการณ์ที่ 3 ค่อยๆเลือนหาย เหมือนหลายพรรคการเมืองใหญ่ในอดีตที่เคยรุ่งเรือง แล้วค่อยๆจางลงจนหายไป คำถามที่น่าขบคิดต่อจากนี้ พรรคเพื่อไทยจะปรับตัวจริงจังหรือไม่ บทบาทของตระกูลชินวัตรจะเปลี่ยนไปอย่างไร ฐานเสียงดั้งเดิมจะอยู่ต่อ หรือจะไหลไปหาพรรคอื่น หากเพื่อไทยสิ้นสุดลงจริงๆ อะไรจะมาแทนที่ และพรรคอื่นจะเรียนรู้บทเรียนนี้ หรือจะเดินซ้ำรอย คำตอบของคำถามเหล่านี้ จะกำหนดทิศทางการเมืองไทยในทศวรรษหน้า และพวกเราทุกคนคือผู้เฝ้ามองบทสรุปของพรรคที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดพรรคหนึ่งในประเทศ บทสรุปที่พอจะมองเห็นคือ ความเป็นไปของพรรคเพื่อไทยใน2 ปีที่ผ่านมา คือบทเรียนราคาแพงของการเมืองไทย ไม่มีอำนาจใดถาวร ไม่มีชัยชนะใดเป็นนิรันดร์จากพรรคที่เคยครองอำนาจยาวนานกว่า 20 ปี วันนี้กลับต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด จากการตัดสินใจผิดพลาดหลายครั้ง จากการฉีก MOU จากการส่งผู้นำที่ยังไม่พร้อม จากการถูกปลดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเหนือสิ่งใด ๆ จากการยึดอำนาจมากกว่าอุดมการณ์จนผู้สนับสนุนจำนวนมากเลือกหันหลังให้ พรรคเพื่อไทยเลือกแลกหลักการกับอำนาจ แต่ท้ายที่สุดกลับสูญเสียทั้งสองอย่าง คำถามสุดท้ายจึงยังค้างคา พรรคเพื่อไทยจะฟื้นกลับมาได้หรือไม่ หรือเรากำลังยืนอยู่ตรงหน้าบทสุดท้ายของยุคทักษิณและระบบเพื่อไทย และหากยุคนี้ถึงจุดจบ สิ่งที่จะลุกขึ้นมาแทนที่ จะนำการเมืองไทยไปสู่ทางที่ดีกว่า หรือมืดมนกว่าเดิม หากคุณผู้ชมเห็นว่าบทวิเคราะห์นี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ